ข่าว GDP คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันเลยครับ ข่าว GDP นะครับคือรายงานที่แสดงถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ในช่วงระยะเวลาที่กำหนด โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะรายงานเป็นไตรมาสหรือว่ารายปี ข่าว GDP นะครับมักจะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เกี่ยวกับการผลิตและบริการทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นภายในประเทศ นอกจากนี้นะครับยังมีการแยกย่อยเป็นหมวดหมู่ต่างๆด้วยนะครับ เช่น การบริโภคของภาคเอกชน การลงทุนภาคธุรกิจ การใช้จ่ายของรัฐบาล และการค้าระหว่างประเทศนั่นเองนะครับ ข่าว GDP นะครับจะส่งผลต่อตลาดหุ้นนะครับจะมีอยู่ สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือการคาดการณ์นะครับและความคาดหวังของนักลงทุน นักลงทุนมักจะคาดการณ์ครับเกี่ยวกับตัวเลขของ GDP ล่วงหน้า หากตัวเลขจริงนะครับตรงกับที่เขาคาดการณ์ไว้เนี่ยหรือว่าสูงกว่าคาดการณ์ตลาดหุ้นนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ถ้านะครับตัวเลขเนี่ยออกมานะครับต่ำกว่าที่เขาคาดการณ์ไว้ ตลาดหุ้นนะครับอาจจะมีราคาที่ลดต่ำลงได้นะครับ และอย่างที่สองนะครับคือการสะท้อนนะครับสภาพของเศรษฐกิจ GDP นะครับที่เติบโตขึ้น จะแสดงถึงนะครับเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งสามารถนะครับนำไปสู่ผลกำไรนะครับที่เพิ่มตามขึ้นมาได้ นักลงทุนนะครับถึงจะมองเป็นสัญญาณบวก และเพิ่มขึ้นนะครับในการลงทุนในตลาดหุ้นได้ ข้อที่สามนะครับคือการตัดสินใจของธนาคารกลาง หากตัวเลขนะครับ GDP ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะนำไปสู่นะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เลยนะครับ โดยธนาคารกลางนะครับจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อลดนะครับอัตราเงินเฟ้อนั่นเอง อัตราดอกเบี้ยนะครับที่สูงขึ้นเนี่ยก็มักจะส่งผลต่อตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากนะครับมีต้นทุนในการกู้ยืมที่สูงขึ้น และผลตอบแทนครับที่ได้รับจากการลงทุนในพันธบัตรก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามด้วย ข้อที่สี่นะครับสภาพคล่องของในตลาดนะครับ ตัวเลข GDP นะครับที่สูงนะครับอาจเพิ่มความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้เลย ซึ่งนะครับจะส่งผลให้มีการลงทุนนะครับที่มากขึ้นนั่นเองทำให้มีนะครับสภาพคล่องในตลาดที่สูงขึ้น ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับข่าวอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ